ขอบคุณครับ ท่านต่อไปเชิญ นางสาวภคมน หนุนอนันต์ครับ
เรียนประธานรัฐสภาค่ะดิฉันภคมน หนุนอนันต์ผู้แทนราษฎรพรรคประชาชนในฐานะสมาชิกรัฐสภาท่านประธานคะหนึ่งปีที่แล้วเราก็อยู่กันในบรรยากาศแบบนี้นะคะกับการแถลงนโยบายของรัฐบาลนายกเศรษฐาทวีสินเวลาผ่านไปหนึ่งปีค่ะก็วนเวียนกลับมาในบรรยากาศแบบนี้อีกครั้งดิฉันคิดว่าทุกครั้งที่เรามีรัฐบาลใหม่เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่พี่น้องประชาชนคนไทยจะได้ฝันร่วมกันถึงอนาคตของการเมืองสังคมและเศรษฐกิจที่ดีขึ้น แต่จากการฟังคำแถลงนโยบายของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเมื่อวานนี้ดิฉันคิดว่าความยากค่ะคือจัดทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนคนไทยมีความฝันและความหวังใหม่ร่วมกันอีกครั้ง เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วในเล่มนโยบายนี้นะคะก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ และหนำซ้ำของเดิมก็ดูยังไม่ค่อยคืบหน้าสักเท่าไหร่ หรือถ้าจะมีสิ่งใหม่ค่ะท่านประธานก็คงเป็นหน้าตาของคณะรัฐมนตรี ดิฉันเองในฐานะคนใต้นะคะอะไรที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นก็ได้เห็นค่ะไหนๆท่านก็รวมกันแล้วดิฉันก็อยากรู้เหลือเกินว่านโยบายในเล่มนี้ มันจะมีอะไร ที่เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนคนใต้หรือจะเป็นการพัฒนาพื้นที่ภาคใต้อย่างที่ท่านกล่าวอ้างหนักหนา ดิฉันก็เปิดตั้งแต่หน้าไปหลังซ้ายไปขวาล่างขึ้นบนนะคะท่านประธาน ก็ยังไม่ได้เห็นนโยบายอะไรเลยค่ะ แบบนี้บ้านดิฉันเขาเรียกไม่สาไหลค่ะ ไม่สาไหลความหมายคือไม่ได้เรื่องได้ราวพึ่งพาอะไรไม่ได้เลย น่าเสียดายจริงๆนะคะนี่น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วของท่านที่ได้เข้าใกล้คำว่าร่วมรัฐบาล แต่ก็เอาเถอะค่ะไม่เป็นไรดิฉันคิดว่าพี่น้องประชาชนเขาก็คงไม่ได้คาดหวังกับท่านสักเท่าไหร่ แต่ในฐานะที่ดิฉันเป็นคนใต้นะคะเท่าที่อ่านพินิจพิเคราะห์แล้ว ดิฉันคิดว่า รายละเอียดที่จะเป็นการพัฒนาพื้นที่ภาคใต้ที่สุดน่าจะอยู่ที่หน้าแปดข้อ สามจุดสอง ค่ะที่เขียนเอาไว้นะคะว่ารัฐบาลจะเดินหน้าลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนาดใหญ่วงเล็บเมกะโปรเจกต์อย่างต่อเนื่องรวมถึงมีข้อความที่บอกว่าขับเคลื่อนโครงการแลนบิดโดยเฉพาะการลงทุนของเอกชนทำให้ประเทศเป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งของภูมิภาค ท่านประธานคะตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาสิ่งที่เราคุ้นเคยกันดีกับนโยบายนี้คืออะไรคือเราเห็นอดีตนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินก็เดินทางไปรถโชว์ขายเมกะโปรเจกต์นี้ทั่วโลกนะคะแล้วก็ได้ยินข่าวอยู่เสมอๆค่ะว่ามีนักลงทุนจากประเทศนั้นสนใจเข้าร่วมลงทุนมีนักลงทุนจากประเทศนี้สนใจเข้าร่วมลงทุนและที่ประชุมสภาแห่งนี้ล่ะค่ะก็ได้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาความคุ้มค่าในการลงทุนและผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมแต่จนแล้วจนรอดค่ะรายงานฉบับนั้นก็ยังไม่สามารถตอบข้อสงสัยในประเด็นสำคัญได้นั่นคือเรื่องของความคุ้มค่าในการลงทุน ท่านประธานคะพี่น้องประชาชนคะ ทำไมดิฉันต้องทวงถามถึงความคุ้มค่าในการลงทุนในเมื่อรัฐบาลท่านก็บอกเองว่า โครงการนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้เงินเองสักบาทเราเปิดให้เอกชนเข้ามาลงทุน ก็เหตุผลนี้ล่ะค่ะที่ต้องทวงถามถึงความคุ้มค่าของการลงทุนเพราะถ้ามันไม่คุ้มทุนเนี่ยมันจะมีนักลงทุนหน้าไหนคะเขาจะมาร่วมลงทุน และคำโฆษณาของโครงการนี้นะคะก็บอกว่ายกระดับประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางน้ำของภูมิภาคถ้ามาใช้เส้นทางนี้เนี่ยจะช่วยประหยัดทั้งค่าเวลาค่าใช้จ่ายในการเดินเรือโดยไม่ต้องอ้อมช่องแคบมะละกา ท่านประธานคะดิฉันสงสัยจริงๆว่ามันจะประหยัดกว่ายังไงเราพูดกันแบบชาวบ้านเลยนะคะนึกภาพตามแลนบริดจ์เนี่ยมันคือทะเลสองฝั่งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันทะเลสองฝั่งนี้เนี่ยมันไม่เชื่อมต่อกันนะคะมันต้องขึ้นมาบนบกก่อน เพราะฉะนั้นถ้าดิฉันเป็นผู้ประกอบการเดินเรือเนี่ยดิฉันต้องมีเรืออย่างน้อยสองลำนะคะเพราะเรือมันวิ่งบนบกไม่ได้ค่ะแล้วเราก็ต้องยกของขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้อย่างน้อยๆใช้เวลาเป็นเวลาสามวันและถ้ามาถึงแล้วไม่มีเรือก็ต้องรอต่อไปแต่ถ้าเขาใช้ช่องแคบมะละกาเนี่ยเขาใช้เรือลำเดียววิ่งปรื๊ดเดียวถึงเลยนะคะ และประเด็นที่สำคัญที่สุดนั่นคือผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมท่านประธานทราบไหมคะว่าแลนบริดจ์เนี่ยถ้าเกิดว่ามันสร้างมันจะไปทำลายธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้างท่านประธานรู้จักเกาะพะยามไหมคะเกาะพะยามอีกชื่อนึงเนี่ยคือมัลดีฟเมืองไทยนะคะ และพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งก็คืออำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรค่ะนี่คือแหล่งต้นน้ำสำคัญของพี่น้องประชาชนคนใต้ การถมทะเลมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนนะคะแต่มันคือการเปลี่ยนภูมิศาสตร์แล้วหลังจากนั้นผลกระทบทางธรรมชาติผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมจะตามมาอีกมากมายค่ะคำถามเหล่านี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนจนล่าสุดรัฐมนตรีกระทรวงการคมนาคมบอกว่ารัฐบาลเดินหน้าโครงการแลนด์บริดจ์ต่อโดยขณะนี้เนี่ยมีดูไบพอร์ตเวิลด์เข้ามาศึกษาความคุ้มค่า ท่านประธานคะ ไม่ต้องตื่นเต้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเลยดูไบพอร์ตเวิลด์เนี่ยเขามาศึกษาแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ และเขาก็มีการสรุปไปแล้วด้วยว่าหากให้เอกชนมาลงทุนเนี่ยยังไงซะก็ไม่คุ้มค่ารัฐบาลต้องเข้ามาลงทุน ซึ่งจากผลการศึกษาของดูไบเวิลด์ในขนาดนั้นนะคะถูก confirm ด้วยสิ่งที่คุณทักษิณชินวัตรพูดขออนุญาตที่ต้องเอ่ยนามจริงๆค่ะท่านพูดไว้บนเวที Dinner Talk Vision for Thailand ว่าเอกชนเนี่ยเขาสนใจแค่ขาเดียวคือฝั่งอันดามันที่ดูแล้วน่าจะคุ้มทุนแต่ฝั่งอ่าวไทยที่มันจะไม่คุ้มทุนล่ะคะท่านประธาน มันต้องยังไงต่อสุดท้ายก็เป็นภาระของรัฐบาลอยู่ดีที่จะต้องเข้ามารับภาระโครงการแบบนี้ ความคืบหน้าเดียวของโครงการแลนด์บริดจ์ที่เรารู้ว่ามีนักลงทุนมาสนใจเนี่ยเรารู้จากปากคุณทักษิณชินวัตรนะคะว่าขณะนี้เนี่ยมีเอกชนไทยสนใจเข้ามาร่วมลงทุนทางฝั่งอันดามัน แล้วถ้าโครงการนี้เกิดขึ้นจริงๆเนี่ย มันจะมาพร้อมสิทธิพิเศษมากมายนะคะสิทธิเหนือที่ดินรอบโครงการพัฒนาอีกไม่รู้เท่าไหร่ พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วพี่น้องประชาชนคนใต้โดยเฉพาะชาวจังหวัดระนองอาจจะคิดว่าดิฉันมันขวางความเจริญดิฉันมันขวางการพัฒนาแต่ดิฉันอยากจะเรียนกับท่านแบบนี้ค่ะ พี่น้องชาวจังหวัดระนองท่านทราบไหมคะ กับกรณีที่รัฐบาลยักยื้อยักยันยึกยึกยักยักจะสร้างแลนด์บริดจ์แบบนี้แหละค่ะมันทำให้การพัฒนาจังหวัดระนองถูกดองออกไปเรื่อยๆเพราะเดิมจังหวัดระนองมีท่าเรือน้ำลึกอยู่แล้วนะคะซึ่งเขามีแผนพัฒนาที่จะทำให้มันใหญ่โตขึ้น พร้อมที่จะสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่แต่โครงการนั้นต้องพับออกไปเพราะอะไรเพราะรัฐบาลมัวแต่สนใจจะสร้างแลนด์บริดจ์ แล้วถ้าเกิดว่ารัฐบาลยังไม่เลิกฝันกลางวันถึงโครงการแลนด์บริดจ์แบบนี้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระนองท่านก็ต้องรอการพัฒนาต่อไปและมันก็จะกักกันอยู่ไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะสรุปแล้วโครงการแลนด์บริดจ์ตอนนี้มันมีแค่ภาพฝันมันมีแค่ภาพในจินตนาการยังไม่มีใครมารับประกันด้วยซ้ำว่าจะประสบความสำเร็จยังไม่มีใครกล้าบอกด้วยซ้ำว่าจะมีนักลงทุนเข้ามาลงทุน แล้วอะไรล่ะคะที่ทำให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรมั่นใจในนโยบายนี้ถึงขนาดที่ใส่ไว้เป็นนโยบายในเล่มคำแถลงนโยบาย เมื่อวันที่สองกันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่าพร้อมเดินหน้าโครงการแลนบิดและจะเกิดขึ้นแน่นอนในรัฐบาลนี้ พร้อมเปิดไทม์ไลน์ชงครม.เห็นชอบร่างพรบ เอส อี ซี หรือระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้ ท่านประธานดิฉันเนี่ย ฟังข่าวนี้จบแล้วถึงบางอ้อเลยค่ะว่าสุดท้ายแล้วรัฐบาลนี้ไม่ได้จะผลักดันโครงการแลนบิดแต่ท่านต้องการที่จะสร้างแลนบิด ท่านต้องการที่จะมีกฎหมายพิเศษเข้ามาบิดเบือนผังเมืองการใช้ประโยชน์ที่ดินการเก็งกำไรในที่ดินเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนเพียงบางกลุ่มซึ่งวิธีการเหล่านี้มันเคยถูกใช้มาแล้วในโครงการ อี อี ซี ในภาคตะวันออกนะคะ แล้วสิ่งนี้กำลังจะมาเกิดขึ้นในภาคใต้บ้านของดิฉัน ท่านประธานคะพูดมาถึงตรงนี้แล้วก็ต้องมาดูกันสักนิดหนึ่งว่ารายละเอียดของ เอส อี ซี คืออะไรดิฉันสรุปง่ายๆนะคะ ว่ารัฐบาลนี้ไม่ได้มีวิธีการฉลาดไปกว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์เลยเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คิดโครงการขนาดใหญ่ขึ้นมาท่านก็ใช้คำใหญ่คำโตแล้วออกกฎหมายพิเศษมาครอบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เคยทำ อี อี ซี ไว้อย่างไรรัฐบาลแพทองธารก็กำลังจะทำ เอส อี ซี แบบนั้น เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นแล้วในภาคตะวันออกขณะนี้มันกำลังจะมาเกิดขึ้นในภาคใต้ท่านแค่เปลี่ยนจาก E เป็น S เท่านั้นเอง กฎหมายพรบ เอส อี ซี ฉบับนี้นอกจากไม่มีอะไรใหม่แล้วนะคะยังเป็นกลไกแบบรวบอำนาจมีการตั้งคณะกรรมการพิเศษแบบรัฐซ้อนรัฐขึ้นมาคณะกรรมการนโยบายระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้หรือบอร์ด เอส อี ซี ตั้งขึ้นมาแบบเดียวกับบอร์ด อี อี ซี เลยค่ะสามารถมีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดินการถือครองที่ดินในพื้นที่เป้าหมายซึ่งขณะนี้แบ่งแล้วสี่จังหวัดนะคะคือจังหวัดระนองชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราช จังหวัดอื่นๆในภาคใต้ก็จะประกาศตามมาทีหลังค่ะการระบุเช่นนี้ค่ะท่านประธานเท่ากับว่า พื้นที่สี่จังหวัดเนี่ย อาจจะเจอกับการสูญเสียที่ดินการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินการลักลอบทิ้งสารพิษและกากอุตสาหกรรมส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจอื่นที่เคยเกิดขึ้นใน อี อี ซี ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ กฎหมาย เอส อี ซี ยังให้สิทธิพิเศษสำหรับนักลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษไม่ว่าจะเป็นการยกอำนาจให้บอร์ด เอส อี ซี ให้สามารถอนุมัติอนุญาตให้สิทธิสัมปทานแก่ใครก็ได้ นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าอาจนำไปสู่การที่เปิดโอกาสให้ต่างชาติเข้ามาเช่าที่ดินถึงเก้าสิบเก้าปีท่านประธานดิฉันเนี่ยไปลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมาพี่น้องประชาชนเขายังดิ้นรนต่อสู้เรื่องที่ดินทำกินของเขาอยู่เลยนะคะแต่รัฐกำลังจะเปิดโอกาสให้ต่างชาติเข้ามาเช่าที่ดินถึงเก้าสิบเก้าปี ทั้งหมดที่ดิฉันพูดมานี้เนี่ย ประชาชนอยู่ตรงไหนในแผนพัฒนานี้คะ พี่น้องประชาชนคนใต้จะได้อะไรจากพรบ เอส อี ซี นี้คะ และสำหรับหลายคนที่เฝ้าฝันนะคะว่าพื้นที่ภาคใต้เนี่ยจะมีโครงการขนาดใหญ่แบบ อี อี ซี ดิฉันขอพาย้อนไปดูสักนิดหนึ่งว่า อี อี ซี เขาทำอะไรสำเร็จแล้วบ้าง โครงการลงทุนขนาดใหญ่ โครงการ พื้นฐานขนาดใหญ่เมกะโปรเจกต์ใน อี อี ซี นะคะที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะทำก็คือ พี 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 แบบเดียวกันกับที่รัฐบาลแพทองธารทำนี่แหละค่ะคือการเปิดโอกาสให้เอกชนเข้ามาลงทุนและในสมัยพลเอกประยุทธ์นะคะตั้งมูลค่าการลงทุนไว้ เจ็ดแสนล้านบาทซึ่งถ้าพูดกันอย่างตรงไปตรงมาแล้วเนี่ยในพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยก็ดูแล้วน่าจะทำได้ง่ายกว่าในภาคใต้เพราะมีพื้นฐานอุตสาหกรรมอยู่แล้วนะคะแต่ภาคใต้เนี่ยอาจจะต้องเริ่มใหม่ทั้งหมด แต่เราก็ต้องมาดูค่ะว่าหลังจากมีการลงนามรับหลักการกันไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงวันนี้เนี่ยหกปีแล้วนะคะว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วบ้าง โครงการแรกค่ะโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินทุกวันนี้ยังไม่มีแม้แต่ตอม่อเลยนะคะ โครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาซ่อมบำรุงอากาศยานอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกก็ยังมีปัญหาเรื่องของสัญญาและโครงการที่พอดูจะไปได้และไปรอดก็มีแค่โครงการท่าเรือน้ำลึกท่าเรืออุตสาหกรรมที่ผลประโยชน์ก็จะตกอยู่กับนายทุนเพียงไม่กี่คนและแลกมาด้วยหายนะทางเศรษฐกิจที่พี่น้องประชาชนชาวประมงพื้นบ้านจะต้องแบกรับ ท่านประธานคะทั้งหมดนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นแล้วนะคะว่าโมเดลการพัฒนาแบบเดิมมันไม่ตอบโจทย์วิธีการที่รัฐบาลกำลังคิดกำลังทำมันพิสูจน์แล้วว่ามันไม่ได้ไปไกลกว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์เลย รัฐบาลพลเอกประยุทธ์คิด อี อี ซี ไว้อย่างไรรัฐบาลนี้รับต่อและเป็น เอส อี ซี หัวหน้าโปรเจกต์ เอส อี ซี ขออภัยที่ต้องเอ่ยนามอีกครั้งท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีในรัฐมนตรีแพทองธารหนึ่งนะคะและท่านก็เป็นรัฐมนตรีในกระทรวงอุตสาหกรรมในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เช่นกัน นั่นหมายความว่าไม่มากก็น้อยนะคะที่ท่านจะต้องมีส่วนรับผิดชอบในโครงการนี้ แต่อะไรดลใจไม่ทราบให้นายกรัฐมนตรียังเชื่อนโยบายแบบเดิมแนวความคิดแบบเดิมและใช้คนเดิมๆในการทำนโยบายที่ดูแล้วก็ไม่น่าจะประสบความสำเร็จ ทั้งหมดที่ดิฉันพูดมานี้ดิฉันไม่ได้ขวางการพัฒนาในภาคใต้ไม่ใช่ไม่อยากเห็นการพัฒนาในภาคใต้ ดิฉันเป็นคนใต้โดยกำเนิดทำไมจะไม่อยากเห็นเราทราบดีค่ะว่าภาคใต้มีศักยภาพแค่ไหน พื้นที่ภาคใต้มีศักยภาพในการเพิ่มกำลังการผลิตพลังงานสะอาดอีก สองพัน เมกะวัตต์เพื่อรองรับการท่องเที่ยวสีเขียวและอุตสาหกรรมที่เน้นพลังงานหมุนเวียนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ต้องมีระบบชลประทานสำหรับทำการเกษตรค่ะแม้ภาคใต้จะไม่ได้แล้งเท่ากับภาคอื่นๆนะคะแต่ท่านทราบไหมคะว่าภาคใต้เนี่ยมีพื้นที่การเกษตร ยี่สิบสี่ ล้านไร่และมีเพียง สาม ล้านไร่เท่านั้นที่เป็นพื้นที่การเกษตรในเขตชลประทานและคนใต้เขาไม่ได้แค่อยากปลูกยางปลูกปาล์มแล้วจบนะคะ เขาอยากเพิ่มมูลค่าให้กับมันดังนั้นสิ่งที่รัฐบาลต้องทำท่านต้องลงทุนในอุตสาหกรรมการเกษตร ท่านประธานคะคนใต้เขามีเกียรติมีศักดิ์ศรีอยู่แล้วนะคะเหลือแค่ท่านทำให้เขามีกินมีใช้เท่านั้นเองดังนั้นการปลดล็อกศักยภาพภาคใต้ ท่านฟังนะคะ ท่านต้องทำบนพื้นฐานของทรัพยากรท่านต้องทำบนฐานวัฒนธรรมและเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง ท่านประธานคะการจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนสามารถลืมตาอ้าปากได้อย่างให้เกียรติไม่เบียดเบียนศักดิ์ศรีเขาเนี่ย ท่านไม่จำเป็นต้องคิดโครงการใหญ่โตเวอร์วังอลังการแล้วมานั่งฝันลมๆแล้งๆนะคะ ว่าพี่น้องประชาชนจะได้รับเศษเสี้ยวผลประโยชน์จากโครงการเหล่านั้นแต่ท่านต้องมียุทธศาสตร์การพัฒนา ที่มองประชาชนจะได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียมกัน หลายครั้งค่ะดิฉันเป็นคนใต้ได้ยินเสมอค่ะเขาบอกภาคใต้โดนกลั่นแกล้ง ภาคใต้โดนคำสาปถ้าไม่เลือกพรรครัฐบาลพรรคหนึ่งเขาก็จะไม่เอางบประมาณและทรัพยากร มาบริหารจัดการและพัฒนาให้ หรือนี่อาจจะเป็นเหตุผลให้พรรคร่วมรัฐบาลน้องใหม่ท่านตัดสินใจที่ไปร่วมรัฐบาลเพื่อหวังเพียงเพราะงบประมาณและทรัพยากรมาพัฒนาพื้นที่ ถ้าท่านคิดแบบนี้เนี่ยผิดเรื่องผิดราวไปหมดเลยนะคะ เพราะว่า เหตุผลเดียวที่ท่านสามารถที่จะพัฒนา ภูมิภาคของท่านได้ ท่านต้องผลักดันนโยบายกระจายอำนาจให้มันเกิดขึ้นจริงๆค่ะ ยี่สิบปีก่อนคนใต้เขามีความหวังมากนะคะกับนโยบายกระจายอำนาจ แต่ประวัติศาสตร์การเมืองไทยก็เห็นกันอยู่แล้วค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งรัฐบาลทหารหรือรัฐบาลไหนก็ตามเข้ามามีอำนาจปุ๊บก็จะหวงแหนอำนาจเอาไว้ที่ส่วนกลางไม่ได้มีความจริงใจที่จะกระจายอำนาจเลย ท่านประธานคะ รัฐบาลคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ย ทำให้ดิฉันได้เรียนรู้อะไรอีกอย่างหนึ่งและก็ตาสว่างว่าการที่วิพากษ์วิจารณ์เขาการที่ด่าเขาการที่พยายามจะพูดจาให้ร้ายเขาหรือที่คนใต้เขาเรียกว่านำรบเพื่อนเนี่ย สุดท้ายแล้วท่านก็แค่อยากไปร่วมรัฐบาลพอไปร่วมแล้วยังไงคะ ไปร่วมแล้วท่านก็ทำอะไรไม่ได้เลย ไม่ได้จะเสนออะไรของตัวเองเลย ไม่หือไม่อืออะไรเลยยอมไปหมดเลย แบบนี้บ้านดิฉันเขาไม่เรียกร่วมค่ะเขาเรียกพลอยพลอยเอาพลอยเป็นรัฐบาลกับเขาไม่ได้ร่วมเพราะถ้าร่วมต้องได้ผลักดันเรื่องตัวเองบ้าง สุดท้ายแล้วค่ะท่านประธานดิฉันในฐานะคนใต้นะคะคนใต้เขาถือกันมากมายค่ะเรื่องเกียรติเรื่องศักดิ์ศรีเรื่องสัจจะวาจา ดังนั้นดิฉันคิดว่าเลือกตั้งครั้งหน้าพี่น้องประชาชนทั้งประเทศและคนใต้เองอาจจะต้องคิดแล้วนะคะว่าท่านจะเลือกนักการเมืองหรือพรรคการเมืองที่มีสัจจะวาจาตรงไปตรงมา หรือท่านจะเลือกนักการเมืองหรือพรรคการเมืองที่เอาประชาชนมาบังหน้าแล้วสับปรับกลับไปกลับมาขอบคุณค่ะ